โอเคครับทุกคนก็สวัสดีคนที่หลงผิดเข้ามาดูช่องนี้นะผมก็ผมกลับมาทำเองอืม <laughs> แล้วก็นะครับทุกคนก็ กิจกรรมใหม่ครับทุกคนเป็นกิจกรรมเขาเรียกอะไรเทศกาลไอวอลนะครับทุกคนก็ สุดยอดไปเลยนะครับผมก็ไม่เติมอีกแล้วเพราะไม่มีตังค์ครับแค่นั้นเองอืม <laughs> เชื่ออยากจะเติมนะทุกคน แต่คือแบบไม่รู้ว่ามันจะคุ้มป่ะ นี่ทุกคนเดี๋ยวผมจะ ดูกิจกรรมอื่นต่ออ่าอันนี้คือรวมพลังนักแก๊งบิดก็กิจกรรมเดิมนี่นะผม นี่ผมอ่าเอาอะไร power of ป่ะทุกคน power of the money power of money ป่ะใช่ป่ะ เออใช่เออปล่อยเถอะ มัน เออใช่แหละใช่ครับทุกคนมันเป็นท่าเต้นท่าทางพลังแห่งเงินครับ <laughs> ชื่อท่าก็สุดยอดไปแล้วพลังงานพลังแห่งเงินอืมมาดูกิจกรรมไอซ์วอลกันทุกคนนี่เป็นไงสุดยอดไหมสวยขนาดหน้ากิจกรรมก็เฟี้ยวแล้วอย่างเฟี้ยวเดี๋ยวเข้าไปดูกัน มาแล้วทุกคนเป็นไงหน้ากิจกรรมสวยไหม ดูทุกคน เฟี้ยวจัด แต่ผมไม่สามารถกดได้ทุกคน แต่มันสวยนะทุกคนเห็นไหมไอวอลเขียวไอวอลแดง นี่ดิทุกคนอือหือ สุดยอดทุกคนอันนี้ก็สวยอันนี้ก็สวย เนี่ยอันนี้สวยผมอยากได้นี้มากทุกคนรู้จะเติมดีไหม นี่นะผมทุกคนที่สำคัญคือไอวอลตัวนี้ มันไอสีม่วงๆอ่ะไม่รู้มันชื่อว่าอะไร ปล่อยไปเถอะ <laughs> แล้วคนแม่งไอวอลเนี่ยสวยมากทุกคนคือแบบ ว้าวเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วมากอืมก็คือแบบสุดยอด ก็นะครับทุกคนก็วันนี้ผมก็จะมาให้เพื่อนแบกทุกคน ไม่รู้เดี๋ยวรอให้เพื่อนเชิญมาครับทุกคนเดี๋ยวไปดูกัน มาครับทุกคนมา หลังจากที่เพื่อนเชิญเรามาทุกคนเราก็ ทำใจครับ ดูเขียนในครับโหมดทั่วไป <laughs> โอ้โหยิงไม่เก่งโหมดนี้ซะโอ้โห กดอย่างนี้สุดยอดเลยครับทุกคนสวยงามมาก บอกเลยเขาเรียกว่าสวยงามมาก เกินเพื่อนทำไมต้องทำอย่างนี้ด้วยรู้สึกเหมือนโดนรังแกทุกคนโอ้เกินไปปะนี่ โอ้ย เอ้ยทุกคนเราก็มาแล้วอีโอ้เพื่อนเพื่อนทำไมเพื่อนตลอดมาแล้วโอ้ทุกคนครับดังนั้นตอนนี้เดี๋ยวตั้งชื่อคลิปเลยให้เพื่อนแบกโหมดสี่สี่เอ้ยไม่ใช่โหมดทั่วไปโหมดทะเลทรายเออ <laughs> สักอย่างเถอะ มาหวัดดีน้อง น้องหมาน้อยหวัดดีหวัดดี หวัดดีเป็นไงบ้างสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อหนูเดินหนีแล้วนะพ่อพ่ออยู่นี่เหรอสวัสดีครับ อ๋อเป็นไงบ้างสบายดีนะ ก็ต้องสบายดีแหละอืมก็คือแบบเลี้ยงดีเอ้าไปแล้วหมดเวลา โอ้ทุกคนครับมันหมดเวลาก่อนอะ คุยผมคุยกับ <laughs> น้องหมาไม่นานเลยอะเออ คือแบบว่าผมโดนกลั่นแกล้งมั้นี่ เย้ในสุดเราก็เข้าสู่หน้าเกมนะครับ ทุกคน ดูแผนที่แป๊บ เราจะให้เพื่อนแบกเพื่อนพาลงตรงไหนลงตรงนั้นแหละ ทุกคนครับผมมีความสามารถพอ <laughs> เล่นกากไงว่าผมนะ ผมอ่อนแอ <laughs> ไปจะถึงไหมเนี่ยเอ้ยถึงดิทุกคนผมว่ามันต้องถึงแล้วครับถ้าไม่ถึงก็ไม่ถึงนั่นแหละอืมก็พูดไปงั้นแหละเออ ใช่ไหมน้องหมา หมาไม่ตอบผมมันทุกคน <laughs> สงสัยสงสัยน่าจะน่าจะตึงครับ แต่เพื่อนหนีเราหมดเลยอ่ะ ผมจะโดนโอ้ ปัญหาคือเพื่อนผมแรงแดงนะทุกคนก็คือแบบ เพื่อนนายเอาอะไรมาให้เราเนี่ย เตียงนึงทุกคนโทรศัพท์ผมตอนนี้มันกำลังรอมันกำลังรวนนะทุกคนคือผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะ คือทัชมันจะรวนอ่ะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไร ก็ขอโทษนะทุกคนก็คือแบบ อาจจะไม่ได้เล่นโหดๆนะ เรามีปืนปีนปลายเราพร้อมแล้ว เย้โอ้ยแหลก ทุกคนครับ ทรมานจิตทรมานใจทรมานกายเหลือเกิน เพื่อนทำร้ายขนาดนี้ เจสกา เอาทิ้งไปเลย เราไม่ต้องการนายแล้วออกไปเลยออกไปซะอุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยลั่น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  โหลลั่นเลย รอเอเคอ้าว อ่าสวยแล้วสวยแล้วแงมแงมตายแล้วเพื่อนเราตายแงมแงมเลย เพื่อนเราขอโทษเราไม่ได้ตั้งใจ เราจะ อีกคนหนึ่งจะไปช่วยได้ไหมเนี่ยอ้าวเรียบร้อยตายแล้วเพื่อนขอโทษไม่ได้ไปช่วยเลย แล้วขอโทษนะเพื่อนถ้านายดูคลิปนี้แล้วขอโทษด้วยทุกคนครับ ว้าวมาแล้วในที่สุดปืนที่ข้าพเจ้าต้องการ เหมือนมอบให้วะนี่ แต่มอบให้ก็ยิงไม่โดนหรอกบอกไว้เลยว่า ไก่แค่นั้นเอง <laughs> ย่าไม่เห็นมีอะไรเลย พอแล้วลูกกระซอง ลูกกระซอง ปืนลูกกระซองครบแล้วลูกกระสุนลูกกระซอง เย่ที่อัพเกาะ very good มีหมวกสองไหมแถวเนี้ย ไม่มีเลย รู้สึกว่าผมจะได้ไอวอลเยอะมากเลยจะได้ เอ็ก เอ็ม อ่ะ เอ็ก เอ็ม มีไหม มีได้ เอ็ก เอ็ม จุงมี F อีกมั้ยนี่ เอ็ก เอ็ม อ่ะฮัลโหล บอกเลยว่าคลิปเนี้ย มียาวครับโอ้โหเมื่อกี้อาจจะได้เกาะสี่นะทุกคนถ้าผม รอบคอบกว่านี้ผมได้เกาะสี่ไปนานไปแล้วเออไม่ใช่ไปนานไปแล้ว ก็คือแบบ เราก็เริ่มจากโทรศัพท์เครื่องเดียวนะทุกคนก็ พูดแล้วเศร้าทุกคน เอาเป็นว่า จะทำให้ดีที่สุดครับ ถึงมันจะออกมาไม่ดีก็ก็เถอะผมก็จะทำให้ดีที่สุดนะ ตายแล้วไอวอหกลูกข้างไอวอบนนี้ เอาไปทำอะไรเยอะแยะนี่ ถ้าขอเหตุผลหน่อยนี่ <laughs> ทำไมต้องพูดคำว่านี้ด้วย <laughs> เอ้ยหาเหตุผล ไม่ได้เลยกับคำพูดอ่าเราเจอเครื่องร่อน very good very good เจอเครื่องร่อนแล้ว บอกได้คำเดียวว่ากระเรียนมาก ลงนี่เลย มีอะไรบ้างเอ่ย ของเดิมเดิม ไม่เห็นมีอะไรเลย จะได้ เอ็ก เอ็ม นี่มี เอ็ก เอ็ม ไหมนี่ <laughs> เราต้องพูดคำว่านี้ด้วย ทุกคนครับเราก็จะถึงแล้วจากที่เราวิ่งมา สองแสนสามหมื่นสี่พันห้าร้อยหกสิบสอง กิโลเมตรอืมเราวิ่งมาถึงแล้ว <laughs> เกือบเกือบตบมุกตัวเองไม่ทันแน่ เฮ้ยเกือบแล้วดีนะจำเลขได้ กระบอง มีมีดอีโต้ไหมอยากได้มีดอีโต้ เฮ้ยมีดเพื่อนอยากได้มีด เพื่อนอยากได้มีด อยากได้มีดอีโต้ มีอีโต้เพื่อนเราอยากได้อะเพื่อนมีไหมอยากได้ อยากได้จริงจัง เฮ้ย เพื่อนอยากได้มีอีโต้เพื่อน มันคือมีดอีโต้ใช่ไหม ไม่มีอีโต้ อ๋อไม่ ไม่สนใจแล้วครับผมบินแล้ว <laughs> เออลืมไปทุกคนผมมีสโคปด้วยอ้าว ลงเลยครับจังหวะนี้ ลงอย่างเร็ว ไม่บินนานครับสภาพ ให้บินนานไหมล่ะ ตัวเพื่อนดาวอยู่ต่อหน้านั่นแหละ เพื่อนเรามองเท่งไปแล้วครับทุกคนแสดงว่าจะมีคนดักแน่ๆ เป็นผมปรับปุ่มแป๊บนึงทุกคน มันดูไม่ถนัดยังไงไม่รู้อะ โอ้ย ทุกคนผมขอโทษนะครับที่ต้องมาปรับปุ่มขนาดนี้ อ่านี่ เออนี่ผมเปิดเลย มาเปิดการตั้งค่าด้วยครับ <laughs> คือผมตั้งทุกอย่างคือร้อยแล้วร้อยแล้วก็ร้อย โอ้เพื่อนผมไม่รอเลยบอกเลยคำเดียวว่าครับมาทิ้ง เก็บยาครับ หาที่แคมป์ <laughs> เย้หาที่แคมป์ แล้วไม่อยากโดนยิงตายทุกคน คือรอไก่อะง่ายๆเลย เหมือนเจอไหมทุกคนผมว่าได้ยินเสียงแถวเนี้ยอยู่ไหนกันหรือ แต่ข้าพเจ้ายังไม่ได้ยิงใครเลยนี่ ไม่มีคนครับ เราจะวิ่งไปหาเพื่อนเรากันเลย เพื่อนเพื่อนเรามาหานายแล้ว เพื่อนเราอยู่กับนายเราอุ่นใจมากเลยเพื่อนเพราะนายเก่งโอ้โหแล้วนู่นไงทุกคน ก็เดินผ่านหน้าเราไปเมื่อกี้ โปวะนี่ เพื่อ เพื่อเพื่อนเพื่อ โอ้เราไม่ได้วงวงอยู่นี้ อาจจะ ชาร์จไปทุกคน เดี๋ยววิ่งช้าเลยทุกคน ก็คือเก็บความมั่นใจก็พอตัว จะวิ่งผมไปตายทั้งหมา ไม่ได้คำเดียวว่า ให้เพื่อนเราไปอยู่สูงยัง เราโดนยิงเหรอเมื่อกี้ โอ้โห <laughs> ทุกคนผมตายโง่มาก ให้เพื่อนแบกครับ ว่ายังไงก็ตายครับทุกคน ยังไงก็ตายครับไม่ไม่ไม่รอดครับ อืมอ่ะตายยังหมาเลย มาเรามาดูที่เพื่อนกันทุกคน เพื่อนโอ้สุดยอดเพื่อน ฮ่าโหดเกิน ใครเพื่อนโหดอย่างเงี้ยเพื่อน เรามาให้เพื่อนแบกกันทุกคนอือหือ เห็นคนยังเพื่อนเห็นคนยัง ยิงเลยจังหวะนี้ ใช่เพื่อนเก่งอย่างเพื่อนจ่อยวอลแล้วทุกคนจ่อยวอล มีการซาซาโคโอ้โหแน่ โอ้ยเทพเทพจัด โอ้เทพจัดเทพจัด เพื่อนพาแชมป์ป่ะนี่เอ้ยเพื่อนเห็นว่าน่ะ อ่าล่วงอ่าโดน เพื่อนโหดจัง เพื่อนโหดจัดครับทุกคน สุดมามาแชมป์ป่ะนี่แชมป์ป่ะนี่ต้องแชมป์มาถ้าไม่ได้แชมป์นี่ไม่ได้นะเพื่อน เพื่อนต้องพาเพื่อนต้องแชมป์นะเพื่อนจังหวะนี้ ลองเพื่อน โดนสายล่วงแน่เลยสภาพ เออวางไงวะ สวยนั่นแหละ สุดยอดเลยเพื่อน ครูครับจังหวะนี้ต้องแชมป์แล้ว <laughs> อืมถ้าได้แชมป์นี่ก็ชื่อคลิปง่ายๆเลยครับเพื่อนพาแชมป์ครับ โอ้ยทุกคนมาเอามาโอ้ยมามามาดูจังหวะนี้เพื่อนจะทำไง ไอวอแตก เคยจะตายแล้วโอ้โหโดนสองลุมหนึ่งป่ะนี่ เพื่อนจังหวะนี้เพื่อนต้องเข้าวงแล้วเพื่อนเพื่อนเข้าในไปเพื่อนไปวิ่งไปเพื่อน เพื่อนนายอยู่นานไม่ได้แล้วเพื่อนเราบอกไว้เลย โอ้ยตายแน่เลย เอ้ยเพื่อนตายเย้ ที่สองงั้นหรือ ทุกคนที่สองครับอืมโอเคครับทุกคนมาก็ตอนนี้เราก็ <laughs> ศูนย์คิวครับทำไปได้ไงไม่ใช่เพื่อนแบกอ่ะเออก็คือแบบ โมเขาจะพูดจริงๆเลยนะครับผมทุกคนก็เจอกันครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วกดแชร์ผมด้วยนะทุกคนก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเจอกันครับผม bye bye เป็นคลิปที่มีสาระมากบอกเลยกล้าพูดด้วย <laughs> เจอกันครับ